ดูดวงชาวราศีพฤษภ นะครับดวงชะตาดวงนี้ใจถึงนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคนะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งยิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองโชคชะตานะครับตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งผู้ให้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะเลือกที่จะให้นะครับเกิดขึ้นตาชั่งเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างการให้ไป อกตัญญูให้ไปแล้วไม่เคยเห็นคุณค่าเลยนะครับจะขันกลับมาด่าด้วยซ้ำนะครับให้น้อยไปหรือเปล่านะครับแบบนี้ อย่าให้เลยดีกว่า นะครับผมให้ข้าวกินนะครับผมไม่อร่อยอย่ากินเลยดีกว่า นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคแต่เลือกให้แล้วกัน ในโชคชะตา นับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามานำทรัพย์สินเงินทองเข้ามาแต่ต้องการอะไรบางอย่าง จากตัวคุณนะครับหรือลูกสาวคุณก็ได้นะ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษามีดดาบปักลงมากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนอนไม่หลับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้เจอเรื่องราวที่ดีนับนำพาซึ่งความประสมเร็จเปรียบเสมือนท้องฟ้าสีครามทุ่งข้าวเหลืองอร่ามต้นไม้อิงหลังถ้วยทองอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นจะอุดมสมบูรณ์ก็จริงแต่ว่าท่านจะต้องทำจิตใจให้เบิกบานเข้าไว้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองการสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เห็น นับด้วยบุญกุศลวาสนาให้สังเกตในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา นะผมอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเหรียญสองเหรียญเกิดขึ้นสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวต้องปรับปรุงเดี๋ยวต้องแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเอายังไงกันแน่ในโชคชะตา ครับผมการที่ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงมีเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาเลือกคันคนที่ใช่เลือกตัดสินใจเพื่อนร่วมงานที่ดี นะครับผมคนนี้ไม่ดีอย่าไปคบก็ไม่คบ นะครับก็คนดีก็ต้องคบไงครับนะครับตามที่คำสั่งสอนเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายว่าคนดีถึงจะคบเราคบคนดีพาไปหาผล นะพบบัณฑิตพาไปหาผลพบคนพาลพาไปหาผิดเพราะฉะนั้นท่านเลือกให้ดีแล้วกันในโชคชะตาของท่านเป็นแบบนั้น อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา จัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแต่ว่าการที่ท่านมีความมุ่งมั่นมากเกินไปประสบความสำเร็จมากเกินไปปีศาจหมู่มารก็เข้ามา ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนามนเสน่ห์มนจันทามันเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเดอะมูน ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนเสน่ห์มนจันทาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค นะครับการที่ท่านจะรีบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันเป็นเรื่องราวต่างๆที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองปรับปรุงพัฒนาอย่างทันทีทันใด นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าตกตำแหน่ง judgment เข้ามาจัดหนักจัดเต็มมันจะเล่นงานเราครับผมสิ่งเหล่านี้ควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นหลบหลีกให้ไว ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันชาวราศีนี้โดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาและยังตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะวงล้อแห่งวัฏจักรตกตำแหน่งเป็นผู้ให้จะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องครับผมจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ ตกต่ำเบี้ยดินต้องรีบแก้ไขต้องรีบปรับปรุงพัฒนาอย่างทันทีทันใดการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์การยืนหยัดกับปัญหาต่างๆท่านจะแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงจะไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือแม้แต่คนเดียว ครับผมคนแบบนี้ นะครับผมยืนหยัดด้วยตัวท่านเดียวคนเดียว ครับผมเพราะฉะนั้นจิตใจที่จะนำพาสิ่งประสบความสำเร็จท่านต้องฮึกเหิมนิดหนึ่ง นะครับผมพระราชาถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อัศวินถือดาบเข้ามาแล้วยังเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune เกิดขึ้นในโชคชะตาจัดแจมทำตามแบบแผนประเพณีหรือเรียกง่ายๆก็เรียกฮวงจุ้ยก็ได้นะครับอยู่บ้านก็จัดนู่นจัดนี่หน่อยให้มันดูสะอาดสะอ้าน นะผมเอาให้เรียบง่ายเอาให้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับให้สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านไม่ใช่ตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกเศร้าหมองอย่างนี้ดวงชะตาไม่เปิด เพราะนั้นถ้าท่านจัดแจงทำตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน นะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาให้สังเกตในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวโดด การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในชะตาชีวิตเพราะฉะนั้นระวัง นะครับผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาฟ้าผ่าน The Tower แปลว่าอะไรต้องมีเรื่องทะเลาะวิวาทก่อนถึงจะเกิดเรื่องนี้ นะครับผมถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องอื่นการชิงไหวชิงพริบมากกว่า การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านส่งมอบโอกาสทองโอกาสดีโอกาสนะครับสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับไปท่องเที่ยวบ้างไปเจอคนบ้างไปทำนู่นทำนี่บ้างให้ความสุขกับตัวเองให้มากที่สุด นะครับแล้วดวงชะตาจะยิ่งดีขึ้นไปด้วยนะผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับให้ค่าครูได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ